มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ยายหมีซุปเห็ดไคค่ะพี่น้อง เห็ดไคป่าเนาะค่ะ เป็นเห็ดเกิดตามธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ พอดียายหมีไปเก็บเห็ดมาค่ะ ยายหมีได้มาเนาะค่ะ ยายหมีก็เลยเอามาซุปสู่กินค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง กินข้าวกับซุปเห็ดไคค่ะมื้อนี้ เนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายหมีได้เป็นซุปเห็ดไคค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ไข่ต้ม ซี่โครงหมูค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนผักก็ได้มาอย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ กล่องข้าวอยู่ทางพี้ค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันค่ะพี่น้อง พอดีมื้อวานยายหมีเข้าป่าค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดนำเพิ่นเนาะค่ะ เลยได้เห็ดไคมาค่ะพี่น้อง ยายหมีเอามาซุปค่ะ นี่ค่ะ เอามาซุปสู่พี่น้องกินค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยายหมีซุปมาแบบตำบ่เละปานใดค่ะพี่น้อง พอบุๆ ค่ะ พี่น้องเบิ่ง แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดป่าเกิดตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง ปีละหนึ่งครั้งค่ะพี่น้องค่ะ เก็บออกมาสดๆ เนาะค่ะ เอามาล้างทำความสะอาด เอามาอ๋อใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง เอามาซุปค่ะพี่น้องค่ะ หอม แซ่บค่ะพี่น้อง ซี่โครงหมูอบค่ะพี่น้อง หอมค่ะพี่น้อง นัว หอม หวานนิดๆ ค่ะ อู้ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ตักเอาคำใหญ่ๆ ค่ะ ไข่ต้มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกข่าอ่อนค่ะ นะคะพี่น้อง ดอกเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ดอกจูมเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าดอกบานก็สิเป็น เนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็จูมค่ะ เนี่ย ดอกบานเพิ่นยายหมีก็ตำมาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ยายหมีเก็บมาได้ มีเห็ดถ่านใหญ่ค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง ยายหมีเก็บมาเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้แกงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ายายหมีสิแกงสู่กินค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง สมกับอยากกิน สมกับไปย่างเก็บ เมื่อยเมื่อยพี่น้อง กว่าสิพ้อแต่ละดอก <laughs> ลุ้นกันว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งม่วนทั้งเมื่อยค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวก็หอมหอมพี่น้อง อ่อนค่ะ กินไปคำใดก็หือหืออยู่พี่น้อง แซ่บค่ะ กินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง แห่นซี่โครงหมูค่ะ อุ้ย อิ่มอย่างคักค่ะพี่น้องค่ะ กินไปก็น้ำมูกไหลไปค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนปิดคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ ยายหมีก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจยายหมี ยายหมีขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ